เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่จุดเมนนะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเล็กน้อยนะคะ ในเวลาที่ผ่านมา ไม่นานนี้นะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ คุณก็จะเคลียร์ปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ หรือคุณอาจจะ เปลี่ยนระบบการทำงานใหม่นะคะ อาจจะทำงาน แบบใหม่อย่างนี้นะคะ เปลี่ยนระบบ system ในการทำงานในระบบของคุณใหม่นะคะ เช่นบางคนก็อาจจะเปลี่ยน ย้ายฐานการผลิตอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือย้ายสถานที่ประกอบการอย่างนี้นะคะ หรือ ย้ายเวลาทำงานอย่างนี้นะคะ เช่นว่าเคยทำงานกลางวันก็ทำงานตอนกลางคืนอย่างนี้นะคะ ก็เป็นไปด้วยดีนะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะมีอะไรที่ มีการพลิกแพลงไปในทางที่ลงตัวนะคะสำหรับการงานของคุณนะคะ หรือบางคนทำงานประจำรับราชการนะคะ งานอิสระต่างๆ รวมทั้งธุรกิจค้าขายนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีทั้งนั้นนะคะ การเงินโชคลาภก็เช่นกันนะคะ คุณก็เริ่มมีเงินมีทองเข้ามานะคะ จากโชคลาภด้วยจากการทำธุรกิจค้าขายของคุณนะคะ อาจจะมีความมั่นคงขึ้นอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องเรียนดีขึ้นนะคะ อาจจะใส่ใจในเรื่องของการเรียนดีขึ้นนะคะ ผลการเรียนก็เลยดีขึ้นเป็นลำดับนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ได้ดูแลเอาใจใส่กันหรืองอนกันอยู่นะคะ จากนี้ไปก็ถือว่าได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ ในเวลาที่ เหมาะสมนะคะ ในเวลาที่ดีเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้พบเจอคู่ที่ตรงตามสเปคที่คุณถูกใจนะคะ ได้เรียนรู้กันและกันนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้านะคะ ก็ช่วงนี้ถือว่าคนวันอังคารก็บ้างานอีกนะคะ เป็นคนที่ทำงาน หนักนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะ ชอบที่จะทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีไอเดียแปลกใหม่ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ ล้วนแต่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีเป็นคนที่หาตัวจับยากนะคะ ลักษณะว่า ไม่เหมือนใครนะคะ มีไอเดียแปลกๆนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ มากกว่าคนอื่น มีความคิดในทางที่มีวิชั่นก้าวไกลอย่างนี้นะคะ มีความคิดหัวทันสมัยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ล้วนแต่ประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะอาชีพที่ทำเกี่ยวกับ โลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือทำงานประจำก็ถือว่ามีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถของเรานะคะ การเงินโชคลาภก็ได้จากการงานล้วนๆนะคะ ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเลยนะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะ น้องเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะ ผลการเรียนผลการสอบยังไงก็ปังอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ดีอยู่แล้วนะคะสำหรับความรักนะคะ อาจจะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะบ้างานเหมือนเดิมนะคะ ลักษณะต่างคนต่างทำงานนี้ก็ได้นะคะ เข้าใจซึ่งกันและกันบ้างานทั้งคู่ก็ได้นะคะ คนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มองหาใครนะคะ อาจจะทำงานอย่างเดียวนะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลามองใครอย่างนี้นะคะ อาจจะมีคนแอบชอบเราอยู่นะคะ แต่ก็เราก็ไม่ได้ใส่ใจนะคะ เจอคนที่ใช่จริงๆแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ หนึ่งดาบนะคะ แล้วมีช่อมะกอกด้วย ก็ถือว่าคนวันพุธก็เหน็ดเหนื่อยกับการงานพอสมควรนะคะ ก็ดิ้นรนฟันฝ่านะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคมานะคะ ยังไงคุณมีความสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่ยังไงก็ต้องต่อสู้ฟันฝ่าตลอดชีวิตคุณอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ เพียงแต่ในเรื่องการงานอาจจะต้องใช้สมองใช้เทคนิคนะคะ ใช้ความสามารถนะคะ โดยเฉพาะคนทำมาค้าขายอาจจะต้องใช้ วาทศิลป์ในการทำเจรจาในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ ก็ถือว่าคนก็จะเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ เพราะคุณก็เป็นคนจริงจังนะคะ พูดจริงทำจริงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าธุรกิจการค้านะคะ การงานประจำอะไรของเรานะคะ ก็มีความมั่นคง อาจจะต้องฟันฝ่านิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงโควิดด้วยอาจจะทำงานมากกว่าปกตินะคะนี่นะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากความสามารถล้วนๆนะคะ ไม่ได้ มีเงินตกจากสวรรค์มาให้เราได้ง่ายๆนะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะ น้องๆช่วงนี้ก็อาจจะได้วิชาที่ยากนะคะ เรียนหนักมากพอสมควรนะคะ ก็น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้ว ยังไงก็มีความสำเร็จแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะ บางคนก็อาจจะ อยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีคู่นะคะ อยู่คนเดียวแบบโสดๆแบบสบายใจนะคะ ไปไหนก็คล่องตัวนะคะ หรือบางคนมีคู่นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ต่างคนต่างทำงานนะคะ ห่างกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ทำงานเขาก็ทำงานนะคะ หาเวลาว่างเจอกันนิดนึงนะคะ อาจจะไปทานข้าวกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ยิ่งไม่ได้เจอใครเลยนะคะ ช่วงนี้ทำงานอย่างเดียวนะคะ สร้างฐานะอย่างเดียวนะคะ เจอคนที่ใช่ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะคุณเองก็ ไม่ได้ชอบใครง่ายๆนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่ฤาษีนะคะ ไพ่ Hermit นะคะ ก็ถือว่าคนวันพฤหัสนะคะ ลักษณะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว มีคนรู้จักเยอะนะคะ แต่ไม่ชอบออกสังคมหรือแสดงตัวเท่าไหร่นะคะ เหมือนทำอะไรก็ชอบทำอยู่เบื้องหลังนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์เรานะคะ ถ้าขาดเงินทุนก็ขอจาก ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือเราหรือขอจากสินเชื่อจากแบงก์อย่างนี้นะคะ ก็จะอนุมัติสินเชื่อนะคะ รวมทั้งคุณก็จะได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ถือคุณไปไหว้ขอพรจากท่านนะคะ ท่านก็จะบันดาลโชคลาภหรือมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ มีอะไรที่ดีๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้อาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเยอะหน่อยนะคะ ทำมาค้าขายก็อาจจะซื้อสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะ หรือนำเข้า ส่งออกสินค้าของเราไปขายต่างประเทศนะคะ ก็จะมีอะไรที่ดีนะคะ มีอะไรที่มั่นคงขึ้นนะคะ บางคนทำงานประจำก็อาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติอย่างนี้นะคะ อาจจะดีลงานกับต่างประเทศก็ได้นะคะ ถือว่ามีคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นต่างชาตินี้ก็ได้นะคะ การเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากทางไกลนะคะ ก็ได้จาก อาจจะได้โชคจากทางไกลหรือ ซื้อเวลาเดินทางทางไกลก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบหนึ่งอย่างนี้นะคะ การเรียนนะคะ น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วไพ่ฤาษีนะคะ ได้เรียนต่อถึงระดับด็อกเตอร์เลยนะคะ เรียนต่อได้สูงสุดเลยนะคะ น้องเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียน เรียนดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้องก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะคะ หลังโควิดไปแล้วนะคะ ถือว่าดีนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวอยู่คนละมุมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นคู่ที่มีโลกส่วนตัวนะคะ หรือเป็นคบหากับคนต่างชาติ หรือคนที่มีอายุสูงกว่าเรานะคะ มีอายุมากกว่าเราเยอะอย่างนี้นะคะ ก็มีประสบการณ์นะคะ และให้คำแนะนำช่วยเหลือเราได้นะคะ หรือจะคบคนในสายการแพทย์ หรือคบคนต่างชาติอย่างนี้ได้หมดนะคะ บางคนก็ตัดสินใจอยู่คนเดียวเป็นโสดเลยนะคะ ไพ่ฤาษีอย่างนี้นะคะ บางคนที่มีเป็นโสดนะคะ ที่ยังไม่มีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะครองตัวเป็นโสดมาพักใหญ่นะคะ อาจจะมีคนในโซเชียลทักทายมานะคะ หรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ แสดงความชัดเจนในการอยากคบหาเรานะคะ หรืออาจจะเป็นคน ที่สูงอายุกว่าเรานะคะ มาคบหาเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันอยู่ที่เจ้าชะตาว่าจะเลือกไหมนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่แปดเหรียญนะคะ คนวันศุกร์ช่วงนี้การเงินการทองดีนะคะ ทำธุรกิจค้าขายหรือทำอะไรก็มีกำลงกำไรนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ได้กำไร มีเงินมีทองเข้ามานะคะ อาจจะได้เงินจากมีโชคฟุกๆนะคะ การเงินเสี่ยงโชคอะไรต่างๆนะคะ อาจจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ ได้เงินจากการทำธุรกิจค้าขายได้กำไรจากสินค้าบางตัวนะคะ ทำให้เรามีการมีความคลี่คลายในเรื่องของการเงินอย่างนี้ก็ได้นะคะบางคนเล่นหุ้นนะคะ ก็จะได้กำไรจากการค้าหุ้นนะคะ การเงินการงานนะคะ ก็ได้จากการงาน การเงินก็ได้จากการงานอย่างนี้นะคะ ทำธุรกิจค้าขายก็ถือว่าปังในช่วงนี้นะคะ หรือคนทำงานประจำนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเลื่อนเงินเดือนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือคนทำงานอิสระวงการบันเทิงนะคะ ก็จะได้เงินมากกว่าปกตินะคะ ส่วนกระแสอย่างนี้ก็ได้ อาจจะได้เงินจากการขายทรัพย์สินมรดกนะคะ ได้เงินจากการเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ มันก็เป็นไปได้หมดนะคะ การเรียนนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องน้องมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่าออกมาดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ อาจจะเหนื่อยกับการเรียนนิดนึงนะคะ สำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ คนที่มีคู่นะคะก็ร่วมกันสร้างฐานะอาจจะมีแผนใช้ชีวิตร่วมกันหรือแต่งงานแต่งการนะคะบางคนแต่งงานแต่งการแล้วก็ ช่วยกันสร้างฐานะนะคะอาจจะมีแผนที่จะซื้อบ้านซื้อรถนะคะซื้อที่ดินอะไรต่างๆนะคะคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้อาจจะมีคน full option เข้ามาคบหาเรานะคะก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะคะค่อยๆคบหากันไปนะคะเรียนรู้กันไปนะคะเพราะเราไม่ได้ชอบคนรวยมากมายนะคะเราก็ชอบคนดีมากกว่านะคะแต่ถ้าดีด้วยรวยด้วยมันก็ถือว่าเป็น option ที่ดีนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะคนวันเสาร์ช่วงนี้ก็การงานการเงินอะไรต่างๆนะคะก็จะราบรื่นขึ้นนะคะการงานธุรกิจการงานหรือทำงานประจำรวมทั้งวงการบันเทิงนะคะก็จะมีงานมีการเข้ามาให้เราทำไม่ขาดสายนะคะอาจจะเป็นจ็อบเล็กๆนะคะจ็อบไม่เครียดอะไรมากชิวๆนะคะแต่ก็ถือว่าได้เงินเรื่อยๆนะคะไม่ได้ตัดตามอะไรนะคะถือว่าเป็นช่วงชิวๆก็แล้วกันนะคะช่วงนี้นะคะการเงินโชคลาภเช่นกันนะคะการงานก็เรื่อยๆนะคะเป็นช่วงที่ไม่ได้ฟู่ฟ้าแต่ก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะการเรียนเช่นกันนะคะก็ช่วงนี้ไม่ได้กดดันตัวเองนะคะเรียนแบบชิลๆเรียนแบบมีความสุขนะคะสำหรับความรักเช่นกันนะคะก็ถือว่าบางคนคบหากันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมมานะคะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นรักแท้ของกันและกันนะคะหรือคบหากันมานานนะคะก็คือเรียนรู้กันแล้วไม่ได้หวาดระแวงแล้วนะคะเข้าอกเข้าใจกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะมันก็เป็นรักแท้เป็นรักที่มั่นคงนะคะหรือบางคนก็เพิ่งเจอกันนะคะก็ถือว่ามีอะไรที่คลิกกันหลายอย่างนะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณก็จะได้เจอรักแท้นะคะในแบบที่คู่แท้ในแบบที่เป็นบุพเพสันนิวาสนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันหรือเพื่อนฝูงก็ได้นะคะแนะนำให้เรารู้จักกันนะคะซึ่งไม่ต้องแบบเรียนรู้อะไรกันมากนะคะรู้เขารู้เราอยู่แล้วนะคะหรือเป็นเพื่อนฝูงกันอยู่ดีๆนะคะเพื่อนสนิทกันนะคะเราเคย ปรึกษาหารือกันอยู่ดีๆเพื่อนก็มีท่าทีแปลกๆนะคะแสดงความชัดเจนในการอยากคบหาเราเป็นแฟนนะคะเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟนนะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะไพ่เจ้าหญิงไพ่ Empress นะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สมบูรณ์พูนสุขนะคะการเงินการงานโชคลาภนะคะก็ถือว่าปังปังทีเดียวเลยนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดนะคะทำอาชีพทำงานประจำรับราชการทำอาชีพอิสระหรือ วงการบันเทิงนะคะรวมทั้งทำธุรกิจค้าขายไม่ว่าซื้อมาขายไปหรืองาน เป็นงานบริการอะไรต่างๆนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำมีกำลงกำไรเข้ามามีเรื่องดีๆเข้ามานะคะลูกค้าอาจจะอุดหนุนเรามากกว่าปกตินะคะมีคู่ค้าคู่สัญญาที่มั่นคงขึ้นนะคะการเงินดีขึ้นนะคะได้เงินได้กำไรจากการค้าขายอย่างนี้นะคะก็ถือว่าดีนะคะหรือได้งานแบบยาวๆปังๆได้งานล็อตใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับโชคลาภการเงินก็ได้จากการงานการเสี่ยงก็มีนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่า ดีทีเดียวนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเรียนผลการเรียนผลการสอบก็ออกมายอดเยี่ยมนะคะ บางคนหวังเกียรตินิยมในการที่จะจบการศึกษาน้องได้แน่นอนนะคะ อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบนะคะ เป็นคู่ที่ดีนะคะ มีแมนมีแผนมั่นหมายแต่งงานกันเร็วๆนี้นะคะ หรือบางคนก็แต่งงานแต่งการไปแล้วนะคะรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์นะคะ คุณก็จะสมหวังแล้วจะมีน้องแล้วนะคะ หรือบางคนตั้งครรภ์อยู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะคลอดแล้วนะคะ บุตรธิดาก็จะนำโชคนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอคู่แท้ในแบบที่ เขามีความจริงใจในการคบหาชัดเจนในการคบหาเรานะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีคลิกกันเร็วนะคะ คบหากันได้จนถึงลงเอยแต่งงานแต่งการได้เลยนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ